สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Topic Random วันนี้คือกรรมกำลังจะสนองใครที่รังแกคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขอเช็คพลังงานทั่วไปนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษรกี่ตัวนี่ เจ็ดตัว D N P M I B ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายตัว R นะคะ ขอเช็คพลังงานทั่วไปนิดนึงเนาะ ขออนุญาตจัดนิดนึงนะคะ อืม ใบแรกเป็น Page of Cups ค่ะ โอ้โห ใครเนาะทำให้คุณเสียใจเนาะ โอ้ ออกมาสามใบเลย King of Wands The High Priestess อืม แอบขยับมานิดนึงเนาะ อืม เรารู้สึกว่าเหมือน มีถ้าถ้าเป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจอะค่ะ ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เรารู้ว่า คุณน่าจะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าแบบพอเปิดคลิปนี้มาเนี่ยมีชื่อเขาในใจเลยไหม หรือว่าแบบนึกถึงใครอยู่ หรือว่าเป็นเรื่องที่แบบกำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน บางคนก็แบบผ่านมาแล้วก็ได้นะคะ แต่ทีเนี้ยค่ะ เอ่อ ต่อให้เขาคนนั้นเนี่ยจะเป็นใครก็ตาม Energy พี่ไพ่บอกล่วงหน้าเลยเนาะว่าคุณจะพาตัวเองผ่านมาได้อยู่ดี และเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ากรรมกำลังจะสนองใครที่รังแกคุณนะคะ Two of Swords นะ ตามด้วย Page of Cups นะคะ เหมือนเป็นคนที่แบบทำให้คุณระแวงสงสัยเนาะ อืม มามาหายหายใช่ไหม Ace of Wands ไม่ชัดเจนใช่ปะ ออกมาสองใบเลยเป็น Two of Wands เป็นคนไกลไหมคะ หรือว่าแบบเป็นคนที่แบบ อืม อยู่ต่างที่กับคุณไหม ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยสื่อสารเนาะ เอ่อคนที่ตอนนี้นะคะกำกำลังตอบสนองที่แบบเขารังแกคุณนะ เท่าที่เราเห็นตอนนี้นะคะ เรารู้สึกว่าเหมือนกับว่า ใน ในวันที่คุณปลื้มเขาอะเหมือนกับเขาโชว์ฝั่งด้านที่แบบเขาเป็นคนเก่ง เขาดูจริงใจ เขาดูแบบทำให้คุณรู้สึกดีนะคะทำให้คุณมีความสุข เหมือนเข้ามาหาคุณด้วยแบบ อืมลักษณะการเข้ามาของเขาเนี่ย เขาเข้ามา เข้ามาเรียบง่ายอะเราได้ยินประมาณนี้ เรียบง่ายคือแบบดูไม่น่าจะเป็นคนที่ใจร้ายได้เลยนะคะ หรือว่าไม่น่าจะเป็นคนที่แบบทำให้คุณเสียใจได้เลย แต่คือลักษณะของเขาเนี่ยเหมือนไม่ได้ตั้งใจมาทำร้ายโดยตรงเลยนะ แบบตั้งใจเลยแบบล็อกเป้าคุณอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่แบบเหมือนเกิดเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้แหละ เราก็มาทำให้คุณเสียใจ ทีเนี้ย อืม ไม่แน่นะ อาจจะเป็นคนที่แบบเข้ามาตอนคุณกำลังอ่อนแอพอดีอะตอนที่แบบคุณไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นช่วงที่เราเปราะบางเนาะ มันเป็นช่วงที่แบบเราก็แบบ เหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรอะก็อุตส่าห์เขาเรียกอะไรอุตส่าห์ไว้เนื้อเชื่อใจอุตส่าห์แบบ เหมือนไม่เชิงว่าเห็นเขาเป็นที่พักพิงนะ แต่คือเหมือนกับว่าอย่างน้อยอะค่ะ แบบอุตส่าห์เปิดใจเพื่อที่จะเล่าหรือระบายอะไรกับใครณจังหวะตรงนั้นพอดีอะแล้วเขาก็ดูน่ารักมากนะ ตอนนั้นนะดู take care ดูแบบดูเข้าอกเข้าใจคุณนะคะ ดูเหมือนกับว่า เห็นความพยายามของเขาอะที่จะแบบ ช่วยเหลือคุณอาจจะแบบเยียวยาคุณเยียวยาใจนะคะ หรือว่าเป็นผู้ฟังที่ดี เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นคนที่น่ารักมากๆเลย แล้วก็เหมือนได้คะแนนคุณไปเต็มๆเลยเนาะ เหมือนเข้ามาถูกจังหวะ ก็เลยแบบได้คะแนนไปเต็มๆเลย ความกล้าหาญอะไรบางอย่างในตัวเขาอะมันมันทำให้คุณประทับใจนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่า ความเซนซิทีฟที่เขามีอะเหมือนเขาจะแบบจับความรู้สึกคุณได้อะคุณอาจจะไม่ได้พูดอาจจะไม่ได้บอกเนี่ย แต่เขาจะเป็นคนที่แบบทักมาว่าแบบเออเป็นอะไรไม่สบายใจไหนเล่าให้ฟังซิอะไรอย่างเงี้ย เหมือนมาเป็นห่วงเป็นใยเหมือนแบบห่วงใยอะ ในความรู้สึกนะ คือเขาก็ห่วงใยจริงๆนะวันนั้นนะคะณตอนนั้นนะเขาก็ห่วงจริงๆ เขาก็รู้สึกดีกับคุณจริงๆนั่นแหละ เป็นห่วงจริงๆ แต่ เหมือนเหมือนอยู่ๆมันก็มีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปอะ เหมือนอยู่ๆมันมัน ไม่ใช่อยู่ๆมันมีความไม่ชัดเจนอยู่นะ ซึ่งเรารู้สึกว่าคุณก็รู้ตัวแต่เหมือนนะตอนนั้นน่ะยังไม่ได้คิดอะไรก็ได้ อาจจะแบบยังไม่ได้แบบ มีใจอะไรมากมายหรือไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะ ความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาอะไรไปตรงไหนเนาะ เราก็ไม่ได้มีความคาดหวังอะไรตั้งแต่แรกอะเหมือนเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะเหมือน เหมือนคุณก็ใช้ชีวิตของคุณปกติเฉยๆ โดยที่อยู่ๆเขาก็เข้ามาเองเนาะ มันเป็นฟีลลิ่งอารมณ์ประมาณนี้ แต่เหมือนกับว่าพอเขาเข้ามาแบบ ในจังหวะที่มันแบบคุณ คุณ คุณต้องการใครจริงๆอ่ะ มันอาจจะเป็นโมเมนต์ที่แบบ อืม คำว่าต้องการก็ ไม่ได้ เราไม่ได้รู้สึกว่ามันเหมือนกับ need นะ ไม่ได้แบบว่าแบบโหจำเป็นที่จะต้องมี แต่ถ้ามีก็เออดีอ่ะ รู้สึกเหมือนแบบ พอมีแล้วเหมือนหายใจคล่องขึ้นอ่ะ เหมือนหายใจสบายใจคล่องขึ้น เหมือนแบบเออโลกที่มัน เคยน่าหดหู่ โลกที่มันเคยพังทลายความเสียใจอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ มันก็แบบ มันก็ดูดีขึ้นมาอะไรประมาณนี้ เหมือนแบบคุณก็กลับมาสดใสได้อีกครั้งหนึ่ง กลับมาตั้งตัวได้ แต่ทีนี้แหละ แต่พอคุณเริ่มจะตั้งหลักได้ แต่พอคุณเริ่มจะหายดีอ่ะ เหมือนเขาจะหายไป หรือว่า ความที่มันคลุมเครือมาตั้งแต่ต้นน่ะ ไม่มีสถานะ ไม่มีตัวตน หรือไม่มีอะไรสักอย่างเนี่ย หรือว่า เป็น เป็นบุคลิกที่ อืม เราไม่แน่ใจว่าเราจะเรียกได้เป็นพวกที่ ghosting หรือเปล่าเนาะ หรือว่า love bombing อะไรเงี้ย ไม่แน่ใจว่าเป็นประเภทนั้นไหม คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มาทำให้อยากแล้วจากไปอะ <laughs> ประมาณนี้ไหม จะ feeling ประมาณนี้ไหม มาทำให้รู้สึกดี มาทำให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เหมือนจะเนียนๆอะ แต่คือเรารู้สึกเหมือนเขาก็กักๆไหม คือเหมือนแบบไม่เชิงว่าให้ความหวังนะ แต่ก็เหมือนแบบ มัน มันดูเหมือนจะใช่อ่ะ มันดูเหมือนจะมีใจ มันดูเหมือนจะมีอะไรสักอย่าง แต่มัน มันไม่ ไม่ชัดนะ มันคลุมเครือ คือ <coughs> ขออภัยค่ะ อืม หวัดลงคอนิดนึงขอโทษนะคะ คือถ้าเหมือนกับว่า คือคุณเห็นความตั้งใจดีของเขาคนนี้นะ สิ่งดีๆที่เขามอบให้อ่ะเห็น แต่มันเหมือนมันน้อยไง มัน มัน มันมีประมาณนึงอ่ะ แต่มันมีแบบ อืม มันดี มัน มันมี มันก็ดี แต่มัน มันดูเหมือนกับว่าไอ้เรื่อง คอมมิตเมนต์ อ่ะ มัน มัน มันยังไม่ ไม่ไปไกลขนาดนั้นน่ะ ขนาดเราพูดเลยพูดติดๆขัดๆเลยเนาะ มันฟีลลิ่งเหมือนคนพูดไม่เต็มปากอะ เหมือนมีอะไรบางอย่างไม่เต็มใจ อะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็มาเร็วไปเร็ว อยู่ๆนึกอยากมาก็มา นึกอยู่ๆนึกอยากไปก็ไป แล้วไม่อธิบายอะไร นะคะ ไม่อธิบายอะไร หรือว่ามีการพูดคุยกันน่ะ น้อยมากนะ เราเรามองว่าในความรู้สึกคุณอะเหมือนเหมือนอยากจะก้าวเข้าไปหาเขาเนาะเหมือนอยากจะแบบดูว่ามันจะมีอะไรที่แบบ พัฒนาจากตรงนี้ไปได้ไหม แต่เหมือนพอคุณเข้าหาแล้วเหมือนเขาฉีกแนวหลบไปอะคือไม่ได้หายไปเด็ดขาดเลย แต่ไอ้เข้าไอ้คันที่จะเข้ามาใกล้กว่านี้ก็ไม่ใช่ แล้ว เหมือนพอคุณเริ่มพูดเริ่มถามอะเขาก็จะตอบคือตอบเหมือนเกือบจะเป็นมารยาทเกือบจะเป็นความเกรงใจอะไรสักอย่างด้วยซ้ำไป แต่ใดๆก็ตามเรารู้สึกว่าคุณรู้นะจับความรู้สึกได้ตั้งแต่ต้นแล้วแต่เหมือนกับว่า อาจจะมองว่า ขอดูหน่อยว่ามันใช่อย่างที่คิดไหมคือพอแบบได้กลิ่นอะไรบางอย่างตุ่ๆแล้วล่ะรู้สึกสังตังหงิดตังหงิดใจอะไรบางอย่างแล้วว่า คือเขาดีเขาน่ารักแต่คือมัน มันมีสัญชาตญาณอะไรบางอย่างที่มัน มัน เอ่อมันแปลกๆอ่ะมันมีอะไรที่มันไม่เป็นธรรมชาติอ่ะเออใช้คำนี้ได้ไหมมันไม่เป็นธรรมชาติ คือมันดูมีเงื่อนไขมันดูมีมันดูมีปัญหา ประเด็นคือมันดูมีปัญหาแต่คนที่แก้ไขอ่ะดูเหมือนจะเป็นแค่คุณฝ่ายเดียวที่ที่อยากแก้ตัวเขาเหมือนแบบแค่เข้าเข้าออกออกเฉยๆนะคะ คือในความสัมพันธ์อ่ะถ้ามีปัญหาแล้วอีกคนนึงอยากแก้มันจะไปด้วยกันได้ แต่ถ้าคนนึงอยากแก้แต่อีกคนนึงเงียบบ้างเฉยบ้างตอบบ้างไม่ตอบบ้างอันเนี้ยมันจะไปแบบงงๆแล้วเราคิดว่าลึกๆแล้วคุณรู้แต่อาจจะแบบรอตัวเองอยู่ก็ได้ว่ารอจนตัวเองหายดีก่อนรอจนตัวเองแข็งแรงก่อนเดี๋ยวค่อยจัดการกับคนคนนี้นะคะ อืมคือถ้าแบบให้พูด ใกล้เคียงที่พี่ไพ่บอกที่สุดคือ มองก็รู้ว่าไม่มีอนาคต แต่เหมือนกับว่าเหมือนคุณก็ขอบคุณเขาละกันที่แบบเออเข้ามาในในช่วงจังหวะที่แบบคุณก็แบบ อืมเหนื่อยมากพอดีนะคะเหมือนเหมือนเหมือนช่วยมามาพยุงในวันที่แบบถ้าไม่มีใครเลยมันกว่าคุณจะลุกขึ้นมาก็คงจะใช้เวลานิดนึงเขาก็เหมือนพยุงใจคุณไว้นิดนึง แต่ทีเนี้ย พอหลังจากที่คุณหายดีแล้วหลังจากที่คุณยืนได้รู้สึกดีได้แล้วเนี่ย ความทุกข์ที่เคยเป็นเรื่องคนอื่นกลับกลายเป็นคนนี้แต่เราคิดว่าคุณมีวิธีจัดการนะคือรู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วว่ามาไม้นี้แล้วคุณจะจัดการกับเขายังไงแล้วเขาก็รู้อยู่รู้ด้วยว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ แล้วเขาก็จะต้องไปชดใช้ในสิ่งที่เขาทำนะคะ เหมือนฟีลลิ่งเหมือนกับว่าถ้าเขาจะเข้ามาแบบไม่ดีอะค่ะ แล้วเขามาค้นพบเลยว่าคุณเป็นคนที่ดีมากอะเขาจะไม่กล้าทำผิดกับคุณเลยนะบางทีบางครั้งการที่เขาหายไปอะเหมือนแบบรู้ตัวเองว่าแบบ อย่านะห้ามทำคนคนนี้นะทำไม่ได้นะหรือว่า มันต้องมีความละอายใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นบ้างแหละ หรือก็จะต้องมีแบบ อะไรสักอย่างมาฉุดดึงให้เขาคนนั้นออกไปอ่ะเพราะว่าพลังงานคุณสูงกว่าหรือว่า บุญบารมีอะไรที่คุณมีมากกว่าเนาะคือแบบคุณถือสัจจะคุณคุณจริงจังอ่ะคุณจริงใจอ่ะถ้าเข้ามาหล่อแหละถ้าเข้ามาตั้งใจมาชั่วครั้งชั่วคราวหรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือน พูดปากไม่ตรงกับใจหรือว่าการกระทำไม่ตรงกันเงี้ยมันก็เป็นเครื่องพิสูจน์อยู่แล้ว เรารู้สึกว่าคุณแค่รอเวลาเฉยๆ ส่วนตัวเขาเนี่ย อืมเขาต้องจัดการตัวเองออกไปจำเป็นอย่างมากๆที่จะต้องจัดการตัวเองออกไป ไม่สามารถอยู่ได้กับ energy ที่เท่าเทียมกับคุณนะคะเหมือนเขาเขาต้องรู้ตัวว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้อง นะคะการที่จะมาล้อเล่นใจใครมันไม่ใช่เรื่องที่ ที่ดีอ่ะอืมไม่ไม่ไม่สนุกเลยนะไม่มีใครสนุกกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะคือ จะเป็นอะไรก็พูดก็บอกกันตรงๆจะเป็นคนคุยก็คือคนคุยจะเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนจะพัฒนาก็พัฒนาแต่แบบอย่าหลอกให้รักแต่ไม่มีอะไรเลยอยู่ตรงนั้นนะเพื่ออะไรใช่ปะ มัน ถ้าเขาเคยสนุกกับคนอื่นน่ะมันมันสนุกได้ไงแต่ถ้าเขามาเจอกับคุณน่ะมันจะเป็นครั้งแรกที่เขาเจอตัวจริง แล้วเหมือนแบบลึกๆแล้วอ่ะมันจะต้องมีความหวั่นกลัวอะไรบางอย่างเนาะคือถ้าที่ผ่านมาต่างคนต่างเจอแบบสนุกสนุกจอยๆมาเจอกันก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าคนนึงจริงจังแต่อีกคนนึงแค่แบบว่าสนุกเฉยๆอ่ะมัน มันจะมันจะมีกะมันจะมีคนนึงที่จะต้องเสียใจไงอืม ฉะนั้น เขาจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำนะคะ แล้วก็จะต้องชดใช้ในใน ความ ไม่แน่นอนไม่แน่ใจความ เราไม่ได้รู้สึกว่าเขาเล่นเกมนะแต่ว่าเขาไม่ไม่คิดว่า ว่าคุณจะจริงจังเรารู้สึกแบบนี้มากกว่านะคะ แล้วก็ตัวเขาอาจจะไม่พร้อมด้วยเหตุการณ์หรือสถานการณ์หรืออะไรต่างๆก็ช่างเนาะไม่ได้สำคัญอะไร ที่เราบอกว่าไม่ได้สำคัญเพราะเรารู้สึกว่าพลังงานของคุณอ่ะมันคู่ควรกับคนที่ดีกว่านี้อยู่แล้วนะคะ คือถ้าจะมา มาไม่เต็มร้อยอ่ะมาไม่เต็มอ่ะอย่ามาจะดีกว่าอันนี้ในความรู้สึกของที่พี่ไพ่บอกนะคะ เอ่อ เขาก็จะต้องถูกธรรมชาติจัดการไป ตามระเบียบนะทำอะไรแบบไหนก็จะต้องได้รับแบบนั้นนะคะเรารู้สึกว่าเดี๋ยวในท้ายที่สุดอ่ะคุณจะตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่แล้วมี สิ่งดีๆมากมายรอคุณอยู่นะคะแล้วก็ เราเชื่อมั่นในในความดีในในสิ่งที่คุณประพฤติปฏิบัติกับคนอื่นนะคะเป็นคนดีก็ย่อมย่อมเจอเรื่องราวที่ดีเป็นคนดีก็ย่อมมีเกราะป้องกันภัยให้กับตัวเอง ส่วนคนไม่ดีก็จะต้องจรจากไปนะคะด้วยเหตุผลอันใดก็ตามไม่มีอะไรน่าเสียดายไม่มีอะไรน่าเสียใจนะคะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เป็น หนังสืออีกเล่มหนึ่งที่เราจะต้องอ่าน เราอ่านจบเราก็จะรู้อ๋อเรื่องนี้เป็นแบบนี้เอง หรือว่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจุดๆๆๆนะอะไรก็ว่าไปนะคะ feeling อารมณ์ประมาณนี้นะ ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่กำลังเจอเรื่องราวลักษณะคล้ายๆแบบนี้อยู่เนาะ เอ่อ ทางออกอ่ะคุณมีอยู่แล้วเรารู้สึกแบบนั้นนะคะแล้วก็ อืม อย่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพียงเพราะ เจอคนที่ไม่ดีนะคะ อย่าให้ความไม่ดีความไม่น่ารักของใครบางคนอ่ะ เปลี่ยนความดีหรือความน่ารักหรือว่าแบบมาทำให้ความน่ารักในตัวคุณน้อยลงนะคะ อย่าไปเป็นคนที่เราเกลียดเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย